七不思議の一つ。
ยินดีต้อนรับสู่รายการ sarara nekorock นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ chapter ที่2 เรามาเล่นกันเลยค่ะ เราอาจจะตัดฉากที่เล่นจบแล้วนะคะ ในการหาของ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดินเข้าไปเลย แม่มดเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย เอาละ มาถึงมินิเกม ลูกบอลหย่อน ม้ามันจะวิ่งนะคะ ด่านนี้จะให้ม้าวิ่งให้ถึงเส้นชัยนะคะ กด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  เย่เข้าสู่ ประตูต่อไป โปรดสังเกตว่าของ เริ่มเนียนไปกับฉากนะคะเนี่ย หายากเนาะ อ๋อถ้ากดมั่วๆมันจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นปะ มันเป็นอย่างนี้ ต้องกดมั่วๆด้วยถึงจะเป็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้พลั่วมา เอาพลั่วมาใช้กับตรงนี้นะคะ ก็ได้ของวิเศษมา หยิบมีดขึ้นมาแล้วพูดคำว่ายาลาไนกา ทำไม่ได้ ต้องใส่ตรงนี้ เวลาเล่นลูกบอลแล้วนะคะ เอานี้ดีกว่า เมื่อกี้เฟลนะลืม ต้องอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ อ้าว ยังได้อยู่ อ้าวไม่ได้ เมื่อกี้เฟลนะคะ ก็เลยเล่นใหม่ บังเอิญในสีม่วงมันมาก่อนนะคะ จริงๆเราต้องสีแดงก่อน เพื่อความเล่นสะดวก นี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ผ่าน ป้าด่านก็ไม่ยากเลยอ่ะ มาเฟลตรงที่ไม่ ตรงที่ลืมนะคะ ปลดล็อก เข้าไปข้างในหาของนะคะ อันนี้จะตัดฉากยาวๆเลยนะคะ ตอน chapter ที่2เนียนกับพื้นที่มากเลยอะตอนนี้ อ้าวเสร็จแล้ว มีค้างเล็กน้อยนะ เอาไว้ มันช่างหายากเหลือเกิน อ๋ออยู่นี่เนียนมากเลยเห็นไหม chapter ที่3นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนื่องจากว่า เอาบันไดไปต่อนะคะก็ถึง chapter ที่3เย้เย้เย้แถมอีกหน่อยนึง เอาไปแปะประกบ จบละ